ท่าน,นสาธุทธบริษัททั้งหลายท่าน,นลูกหลานที่รักเมื่อวันก่อนลองปู่ได้เล่าเรื่องมโหสถบัณฑิตตอนที่พระเจ้าจุลน,นีพะมาทัตกับเจ้าเกวัตเท่าสาราพัดพิษคิดม่ดีไม่ใช่มีร้ายนะมันคิดไม่ดีแต่ว่าคิดร้าย หวังจะทำลายอิสรภาพของคนทั้งโลกให้เป็นแท้เป็นท่ายของพวกมันแต่พวกเดียวและก็หลอกลวงบ่มเมินทันหลายจงอย่าสู้เมื่อเรายึดได้แล้วยอมไม่ไม่ไม่ไมไมสู้รบกับเราความตำแหน่งเป็นพระราชาก็เป็นพระราชาตามเดิมแต่ว่าเราขอทรัพย์ถินนั่นหลายเป็นพวกเราก็แล้วกัน แล้วมันก็คิดหักหลังจะฆ่าพระราชาทั้งหมดโดยชวนมาดื่มน้ำสาบานกันแล้วก็จะเอายาพิษใส่เรื่องนี้เพื่อฟังฟังกันไปลูกหลานที่รักก็ไม่ตาอะไรกับเมืองลาวกับมเมืองเขมรที่เจ้าพี่เจ้าน้องเจ้าสุภานวงศ์กับเจ้าอะไรละ่ะ เจ้าสุภาณวงกับเจ้าสุวรรณภูมาเพระเจ้าพี่เจ้าน้องสองเจ้านี่ก็อาศัยความโลภในความเป็นใหญ่ทะเลาะเบาแวงกันเอาคนอื่นเขาไม่ช่วยชักน้ำเข้าลึกชักสึกเข้ามานก็หวังความไม่ใหญ่ในที่สุดคนลาวทั้งชาติตกเป็นท่ายเขา ทรัพย์สินต่างๆเขาจะเอาอะไรก็ต้องตามใจเขาณในที่สุดเขาเรียมีสม่มนดาคนหลายกลายเป็นทาตเขาไม่คิดว่าเป็นคนเขาคิดว่าเป็นวัตถุเขาจะใช้อะไรยังไงก็ได้ทรัพย์สมบัติมีเท่าไรเขาก็เอาหมดอาหารเขาก็กำหนดให้กินงานเขาก,กำหนดให้ทำทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีสารภาพ ลูกสาวใครหลานสาวใครก็าตามเขาก็ตั้งวิธีการขึ้นใหม่ให้วันนอนสามัคคีอยากจะได้สตรีคนใดไปกกก็ไปกกได้นอนสามัคคีวันนอนสองแสงเพราะแสงสว่างมั่งหมายความเจ้าเท่าแก่ที่ชนะเอาสาวรุ่นรุ่นเป็นนอนข้างนอนแรมด้วยตั้งแต่อายุ13ปีขึ้นไปใช้ได้เพราะอย่างนั้น นี่ว่าทำกันแบบส,สบายๆมันก็คนเราคนเราไม่ใช่คนเป็นอนเวนลาวก็ดีโยนก็ดีเขมงกนดีเพ่นนีเพื่อพลาดพื่พลาด,ลาดไปอยู่ประเทศไทยบ้างไปประเทศมาเลเซียบ้างไปอินโดนีเซียบ้างไปญี่ปุ่นบ้างไปฟินแลนด์บ้างไปอเมริกาบ้างไปกันทั่วโลกไปก็ในความลําบากยากแค้นที่ว่าไปมีสารภาพกับพอ นี่พระเจ้าจุลนีพรมทัตเชื่อเจ้าเกวัแตแล้วเมื่อยึดได้แล้วมัรสาสาจัจามอะไรมันตั้งใจจะฆ่าคนเท่าพระราชาทุกประเทศให้ตายให้หมดมพระราชาตายนายทหารผู้ใหญ่ตายคนที่มีมันสมองตายหมดเหลือตระสตรดอนธรรดามันก็ปกครองแบบสบาย แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพย์สินนั่นหลายมันก็เอาหมดคนทั้งหมดก็ต้องตกเป็นทาสโลกหลานที่รักลัทธิประเภทนี้เขากําลังมาประกาศในประเทศไทยโลกหลานทั่งหลายย่าเชื่อเขานะว่ามันจะดีมันจะเด่นเวลานี้เราจะกินอะไรแล้วก็กินได้เราจะกินเมื่อไรจะนอนเมื่อไรจะพักผ่อนเมื่อไรจะเที่ยวเตะเมื่อไรก็ได้ตามความประสงค์ ถ้าหากว่าประเทศของเราต้องตกลงไปอยู่ในเงื้อมมือของข้าศึกอย่างลาวอย่างเขมรและยวนใต้ดูเขาเป็นตัวอย่างเวลานี้ก็ยังมีที่ประเทศไทยก็คล้ายๆก,กับเมืองวิทีลามหานครยังเป็นอิสระภาพอยู่จุดเดียวแต่เราจะไปลาวถึงมา,มาเลเซีย เรียว่าสิงคโปร์ไม่มีความหมายเพราะเป็นประเทศเล็กนิดเดียวถ้าประเทศไทยสลายตัวมาเลยถูกเขายึดมาเลไรสองประเทศเนี้ก็หมดมานั้นเราจะไปขอกําลังของสิงคโปร์และมาเลเซียมาช่วยเราดําหมดหวังก็คนเขามีไม่กี่ล้านคนทั้งเรามีตั้ง4 4ล้านคนถ้าคน44ล้านคนไม่มีความสามัคคี ไม่ช้าของเราก็ต้องเป็นท่ายขาทนั้งหมดเรามาคิดอย่างนี้ดีกว่าคิดว่าคนไทยเราเราเป็นไทยไม่ใช่ทาสถ้าใครจะนําเราไปเป็นทาสเรายอมตายดีกว่าแต่การตายนี้ต้องตายอย่างคนไทยไม่ใช่ตายอย่างทาสหมายความท่าจะตายก็ต้องสู่กันให้ถึงตาย ก่อนที่เราจะตายต้องทำลายศัตรูให้ได้นี่พูดกันตามมติของชาวโลกนะแต่ฝ่ายพระเขาไม่พูดไปอย่างนั้นหรอกพระมันคนลเรื่องพระถือเป็นกฎของกรรมแต่ถ้ากรรมไม่แบมันก็ไม่แลเห้งกรรมถ้ากรรมแล้วแบมันก็แล่หิงกรรมแต่หมายความาถือว่ากฎของกรรมกรรมอย่างเดียวไม่ได้พระก็มีหน้าที่ในการส่งค้ออนุเคราะ ให้คนมีความสามคัคคีให้คนมีความเข้าใจดีในความเป็นไทยช่วยประครับประคองคนไทยด้วยกันให้มีความสามคัคคีช่วยทนุทนลองกาลังใจกันให้มีความสุขเมื่อคนที่เขามีคนเขาใส่บาตรให้กินเขามีความทุกข์พระก็ควรจะบอกบุญกับคนที่เขามีกิน ให้ช่วยคนที่ไม่มียากินคนที่มีความทุกข์ให้มีความสุขกันมาเพื่อรักษาความเปล่ยนถ่ยไว้มันถึงจะถูกถเล่าเรื่องกันต่อไปทูตทหารที่มโหสถไปตั้งไว้ประจำเมืองต่างๆเพื่อสูบเพื่อสืบข่ขาวคราวนั้นต่างก็ส่งข่าวไปถึงมโหสถว่าท่านมโหสถบัณฑิตขอได้โปรดทราบว่าบัดนี้พระเจ้าจุนนีพรมทัต ผู้ครองอุตรปัญจาระนะครนได้ยกกองทัพเข้ายึดนครต่างๆได้โดยสิ้นเชิงแล้วขอท่านบัณฑิตอย่าได้ประมาทเพราะว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าจะต้องถูกกองทัพข้าวเจ้าจุนนีสมทัตยกเข้ายึยึดเม,มืองมิสิลามานะครเป็นแน่ไม่ต้องคิดแล้วมโหสถคิดแล้ว พวกโสดบัณฑิตไม่รับข่าวจากทัแตทหารเมืองต่างๆจึงได้ส่งข่าวต่อไปว่าท่านยาได้วิตกเลยเรื่องนี้นะฉันเตรียมพร้อมไม่ทุกประการเรียบร้อยแล้วว่าแต่พวกท่านจะทำประกันใดอย่าให้เขาจับได้นะจงอย่าประมาทนะหรือว่าเดี๋ยวจะเสียทีเขา เป็นอมตะมหาโหตุอรอบครอบนี่ถ้าประเทศเรานะมีคนฉลาดอย่ามโหสถแต่ว่าอย่าไปเชื่อไอ้ไอ้คนฉลาดปิ้นปลอนนะแต่หลบแต่แรงพูดไม่มีจังหวะใจคนเพราะพูดไม่รักษาสัจจวาจาไอคบบคไ้คนประเภทนี้เขาไม่ใช่คนฉลาดเขาเรียกคนเขาเรียกอะไรคนกลับกลอกเวลานี้ประเทศเรา ถียงกันไปทิ้งกันมาไอเรื่องรัฐธรรมน,นูญเวลานี้ที่หลวงปู่พูดนี่มันเป็นเดือนตุลาคม2521แต่ได้ว่าลูกหลานจะฟังมไรายในเรื่องหนึ่งเพราะเสียงนี่มันทึกไว้ไอเรื่องที่ยาคิดป้องกันว่าเท่ทต่ไมคิดคิดอย่างเดียวทิ้งกันอย่างนั้นทิ้งกันอย่างนี้รัฐธรรมนูญก็เป็นหนังสือ รัฐธรรมนูญเหมือนกับเครื่องแต่งเครื่องแต่งตัวมันก็เสือ้อเหมือนกันกางเกงไอการปกครองการอยู่เป็นสุขจะดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่คนเราดูกันลวกันคนคนที่เขาว่ารัฐธรรมนูญไม่ดีเนะี่ยคนนี้มีประวัติเป็นประกรันใดมาก่อนเคยบริหารประเทศมาแล้วแต่ถ้าว่าจะทาประเทศให้ล่มจมเมื่อกลับมาติอย่างนั้นเตือนอย่างนี้ทําไมจงไม่โดตัวบ้าง ถ้าเขาถ้าเขามองหน้าเขาสังเดียว,ว่าประวัติเดิมนะเนี่ยกาสร้างความเสียหายอะไรมาบ้างและเวลานี้มาพอเยอะปากพูดไว้นั่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดีหลวงปู่ว่าไม่มีความจําเป็นรัต่ธรรมโนใจเขียนยังไงก็เขียนไปแต่ขอให้คนดีซื่อสาสุจริตมีความไม่ประมาทจะมโหสดบันิตใช้ปัญญาอย่างนี้ใช้ได้ รัฐธรรมนูนไม่มีก็ใช้ได้เมื่อก่อนนี้เขาปกครองกันไม่มีรัฐธรรมนูญเขายังปกครองกันมาได้เป็นอันว่าพระเจ้าจุลน,นีทมพมทัตยกกองทัพไปยึดเมืองต่างๆได้แล้วเอาละอีกคราวนี้เข้าถึงมิถิลาหมาในครใช้เวลาเจ็ดปีเจ็ดเดือนกับเจ็ดวันแม้ที่นักเล่นหวยจะเปล่อเจ็ดเจ็ดเจ็ดเท่านะั้นกินหมด ได้รับเอ่ได้อะไรนะียได้รัดคุสมบัติอย่างนี้ลูกหลานป้าไม่รู้เรื่องได้ทั้งเมืองได้ทั้งสมบัติในเมืองนั้นนทั้งหมดเว้นไม่แต่กรมที่ลามา,านครยังไม่ได้ยกทัพไปยุติจึงปรึกษากับเกวัตบริตว่าท่านปุโรชิต บัดนี้เรายึดพระนครต่างๆไว้ได้หมดแล้วยังเหลือกรุงมิถิลามานครอ,อีกเมืองเดียวเท่านั้นเราเห็นว่าควรจะยกกองทัพไปยึดพระนครเข้าไปเจ้าวิทธราชณกรุงมิถิลา่านจะเห็นเป็นประการใดความจริงในยึดมาได้ทั้งร้อยเมืองแล้วนะ อีกเมืองเดียวที่เหมือนกล้วยเหมือนก็เมืองไทยเนี่ยเขายึดกันมารอบๆเหมือนเมืองเราเมืองเดียวสมัยรัชก,กาลที่ห้าอังกฤษกับฝรั่งเศสยึดได้รอบเขตประเทศของเราเรายอมเสียเนื้อเสียหนังไปนิดหน่อยแต่เรายอมเสียอวัยวะดีกว่าเสียชีวิตเราก็ตั้งตัวเป็นสารภาพเป็นเอกราชไปได้ดูที่ว่าเกวะจะทำยังไงต่อไป เกวัตโปรเอกราบทูคลคัดค้านค้นว่าข้าแต่พหาราชเจ้าการที่จะยกกองทัพไปตีเมืองศิลานั้นเห็นจะหนักอยู่ฉลาดไม่กันฉลาดไม่กันแต่ฉลาดไม่นักไม,ไม่ไม่เก่งนักเพราะว่าในเมืองนั้นมีคนสําคัญอยู่คนหนึ่งคือมโสหสถเอเม ถ้ามีคนฉลาดถึงไแม้ว่ามีอำนาจมากมีกำลังมากเขาก็ไม่กลา้าในเมืองเรานี่มันฉลาดจุคนฉลาดแกมโกงคนที่ฉลาดดีๆเขามีคนทําดีอาเมื่อต่างน้ํางานบริหารก็ดีเข้าถึงประชาชนแต่พวกทรชนคนชั่วมันก็ด่าว่าตำหนิตีเตียน แปลกไอ้เวลาที่ตัวบริหารประเทศประเทศชาติจะคิดหายบันไายยังไงไม่ได้คำหนึ่งถึงขออย่างเดียวให้ตัวร่ำรวยเท่านั้นนี่พูดเมื่อสมัยหลายร้อยปีมาแล้วนะแต่ว่าสมัยปรชชาที่วัตยนี้เาขาคงเย็นดีต้งปู่เป็นพลาเสร็จแล้วไม่ได้สนใจเรื่องการเมืองเป็นอนวุวาก็บอกว่ามโหสถบัณฑิติไม่แ่ไวาใจไม่ได้คนนี้เก่ง คือว่าเป็นบัณฑิตคือเป็นคนฉลาดประจำพระราชสำนักเป็นคนมีความรู้แล้วก็ฉลาดอุบายเป็นอย่างยิ่งอีประการหนึ่งราชสมบัติในมิถิลานาะมหาคนครก็มีเพียงเล็กน้อยไม่คุ้มกับการที่เราจะต้องเสียกำลังในการรบครั้งนี้แม้จะได้ราชสมบัติมาข้าพระพุทธเจ้าฝืนได้กล่าวว่า ไม่ควรจะยกกองทัพไปยึดเมืองมิิลามหารครตามเหตุผลที่กลาบทุนมาแล้วะเจาค่ะนี่เขาจะเล่นดูยไม่ได้ได้วยเลขเอาดิกนไม่ได้ได้วยเมืองก็ด้วยหลักฐานเขารู้ว่ามโหสถไม่ดิดเป็นคนฉลาดกองทัพถึงแม้ว่าจะใหญ่โตมหาศาลแต่ว่าท้าเมืองนั้นเขาสามัคคีกันแล้วก็มีคนฉลาดเป็นผู้บัญชาการ จะทำยังไงมันก็ไม่สําเร็จมีทางเดียวคือแพ้เหมือนกับนายทหารของเราคนหนึ่งในสมัยที่ไปรบประเทศใกล้เคียงสมัยนั้นเป็นผู้รับการกรมประสมปะทะกับข้าศึกระหว่างกรมต่อกรมรบกันอยู่ได้สามวันยังไม่สามารถจะชนะข้าศึกได้เด็ดขาด แต่ว่าสัตหายของเราสามารถสังหารข้าศึกได้มากมายวันที่สี่ต่อไปผู้บังคับการกลมคิดว่าจะต้องทำลายข้าศึกทั้งหมดกรมจริงๆได้ใช้กลยุทธ์เพียงแค่วันเดียวปรากฏว่าข้าศึกไมยเหลือเลยตายหมดทั้งกรมนี่คนดีของเรามีอยู่แต่เทาว่าคนในประเทศไทย ที่มีความเป็นใหญ่เขารู้จักคนดีหรือเปล่าก็ไม่ทราบคนดีมีความรู้คนดีที่มีความสามารถคนดีที่มีความฉลาดในประเทศไทยนี่มีเยอะไม่ใช่มีแต่จะโง่เด็กดำบันคิดทะเยอะทะยานอยากเป็นใหญ่ต่เวลาที่บริหารประเทศไปบ้านเมืองจะจิบหายมันลายยังไงเขาช่าง,างคนประเภทนี้เขามองกัน แต่ว่าคนดีมีความสามารถมีความฉลาดทั้งในการทหารในการเมืองคนประเภทนี้ไม่ค่อยจะมีใครมองถ้าคนประเภทนี้โผล่ขึ้นมาเขาก็หาว่าเป็นพันเด็ดก,การบ้างละอะไรต่ออะไรบ้างละในการปกครองแม้แต่เป็นประชาธิปไตยมันก็เป็นผันเด็จก,การคือว่าถือพวกมากถ้าพวกไม่มากก็จ้างเขา เอาเงินของชาติเอาเงินภาษีก่อนเขาอดสอดอนไปจ้างจ้างคนให้ช่อยยกมือมันก็ผดดการนั่นแหละแม้ว่าเป็นการผดิการแบบการจ้างอ,อ๋อนี่มันเรื่องของการเมืองจะไปยุ่งเลยแต่บอกให้ล,ลูกหลานฟังเขายกมือทีราคาเท่าไหร่พระราชบัญญัติสำคัญหนค่งขันเขาตีราคามือกันให้เท่านั้นก็ยกมือ ฝ่ายที่เสียไม่ได้เสียเงินกระเป๋าของตัวเองเป็นเสียเงินของวกเราเอาเงินของเราจ่ายเพื่ออำนาจของเขามันจะมีประโยชน์อะไรอย่างนี้ถ้าเป็นพระเดชการใช่จริงๆยังดีกว่าไม่ต้องเพือเงินมากมายอย่างสมัยจอมพลสฤษดิ์บริหารประเทศใครๆเขาว่าท่านไม่ดีแต่เวลานั้นปรากฏว่าประเทศชาติกรุโงเรืองเงินก็อุดหนาฟ้าข้าง ความสงบสุขก็มีมากคนที่เขาว่าไม่ดีไม่ดีนะไอ้คนดีทําได้อย่างเขาเปล่าเ็เปล่า,เ,เ,ลาเออคุยกันต่อไปท่านกล่าวว่าบรรดาพระราชาเมืองต่างๆที่ถูกยึดตัวมาอยู่ในที่นั้นโดยต่างก็สนับสนุนทียงยกกองทัพไปยึดราชสมบัติในกรุงมิถิลา เมื่อได้แล้วจะได้ทำมิธีดื่มน้ำชัยบาตฉลองชัยนาทีความจริงกัเมืองก็จ้อยร่อยเท่านี้ตีอะไรก็ได้เราต้องร้อยเมืองนี่มันเมืองเดียวเนี่ยเกวัตบริหิตก็ยังทูลยืนยันห้ามพระไม่ยอมให้ยกยกทถประยึดธ์หมายบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไอ้กรุงที่ลามาหานครนไม่ได้ ถ้าเรายึดเขาก็ไม่แน่ว่าเราจะยึดเขาหรือว่าเขาจะยึดเราที่ตอนนี้ตามข้อเรื่องท่านบอกว่าทำลายวิธีดื่มชายบาลท่านกล่าวว่าพระเจ้าจุนนนีทรงเห็นด้วยกับรโรหิตที่จะไม่ยกกองทัพเข้าไปยึดกรงเมืองกรุงมิถิลาจึงได้พากันประสากโบรหิตวาดไอ้นี่เราจะทำยังไงต่อไป เมื่อตีเมืองต่างๆเนี่แล้วสงความตามที่เราปรารถนาที่เราตั้งใจไวน้นี้ท่านเกวัตรบริจรึงกร่าวทูลว่าขอเดชะควรเตรียมพิธีดื่มน้ำชัยบาลสังหารพระราชาโวนี้ให้หมดอันไมนเอาคนแล้วสิมันละเจ้าจอมเกเจ้าเท่าสารพัดพิธีมันเอาคนแล้ว พระเจ้าจุนันีจินีสรงมอบให้บรโหิตเป็นผู้จัดทำพิธีดื่มน้ำชายบาลบรหิตจิน้ตกแต่งพระราชุทยานและให้ราชเสวกเตรียมสุราไว้ประมาณ 1, หนึ่งพันไหแตลอดจิงของบริโภคให้จัดไว้อย่างพร้อมเพียงหมายเพียงพอ บรรดาทูตทาหารก็มโหสถที่ตั้งไว้ก็ส่งข่าวการเตรียมดื่มน้ำชายบาลของพระเจ้าจุนนีพรมทัตให้มโหสถทราบมโหสถก็ยังได้ทราบจากนกแก้วแสนนุ่ยกว่าสุราที่เตรียมไว้นั้นเจือยาพิษลงไปด้วยเพื่อทำลายพระราชาทั้งร้อยเอ็ดพระองค์มโหสถจริงกำชับทูลว่า ถ้าหากทราบวันที่จะทำพิธีเดิมสุราแน่นอนเมาาือ่อไรคอยส่งข่าวไปให้ทราบทูตเมื่อทราบความกนดวันแน่นอนแล้วจะนี้ส่งข่าวไปให้มโหสถทราบสำหรับมโสหสถตำไวว่าเราควรจะเป็นที่พึ่งของประชาชาทั้งหลายเหล่านั้นเห็นไหมระาชาชต่างๆในความจริงต้องการย้ายยึดเมืองมิเทลามหานคร แต่ได้ว่าบัณฑิตคือมโหสถกับคุยความเมตตาปราณีหวังจะช่วยประาชาชนหลายนี้ให้พ้นภยัยท่านคิดว่าเราจะควรจะช่วยประาชาชนทั้งหลายเหล่านั้นไม่ควรที่ต้องมาสิ้นพระชนเพราะเหตุเพียงเท่ทานี้เลยเมื่อดำลิตันนี้แล้ว,ดดลวจะได้เรียกทหารที่เป็นสาชาติพันคน วา,าสาชาติเนือเพื่อนเกิดร่วมกันที่พ่อเลี้ยงไวนะ้เนเกิดวันเดียวกันพระเรือสาชาติสหไปร่วมรมกับนะเกิดร่วมวันเดียวกันมาพันคนเข้ามาระชุมและก็แจ้งว่าสหายที่รักทั้งหลายเราขอร้องให้พวกท่านได้ช่วยทำประโยชน์สำคัญทงอย่างหนึ่ง หวังว่าพรท่านคนจะร่วมมือในการนี้เป็นอย่างดีบรรดาทาหารนี่หลายก็ถามว่าท่านบัณฑิตจะให้พวกราให้พวกข้าพเจ้าทําอะไรขอให้ท่านจนบัญชามาเถิดพวกเราพร้อมที่ทําตามทุกอย่างนี่แต่ความพร้อมเพรียงมันมีที่อย่างเดียวมากน้อยไม่สําคัญ คนถ้ามีความสามัคคีมีความสาม,มารถมีความฉลาดคนน้อยก็ชนะคนมากได้ฟังต่อไปท่านมโมโหสุดจึงบอกว่าเราขอบใจโพท่านมากกิตียขอร้องนี่พท่านให้ท่านทำก็คือเราได้ทราบจากสายรับของเราส่งข่าวมาว่าพระเจ้าเจริญรรมทัต แห่งอุตรปรญจารนครไในตกแต่งพระราชวิทยาเพื่อใช้เป็นสถานีทำพิธีดื่มน้ำชายบาลเตรียมสุราประมาณพันไหให้ประชาชาร้อยเอกนครดื่มในวันนั้นพวกท่านยมพากันไปที่พระราชวิทยาของพระเจ้นาจุลนีทำลายพิธีดื่มน้ำชายบาลเสียโดยหาเรื่อง เถียงกันทะเลาะกันกับพวกขรัการที่มาเตรียมการอยู่ในพิธีนั้นแล้เราส่งเสียงโห่ร้องอารวาสทุบตีไห้สุลาให้หมดตลอดจนตั้งของบริโภคก็ช่วยกันเอาไปเททิ้งให้หมดอย่าให้นำมาบริโภคได้เสร็จแล้วให้ส่งสัญญาณรวมโพกโดยเร็ว เมื่อเพิ่มกันแล้วก็ให้ประกาศว่าพวกเราเป็นทหารขอโมโฮสถบัณฑิตแห่งเมืองกรุงมิถิลามหานครหากใครกล้าไม่กลัวตายก็จงเข้ามาจับพวกเราเสร็จแล้วก็เดินกลับมาอย่างเป็นระเบียบนี่กิจที่เราขอร้องให้พวกท่านทำให้พวกท่านทำไม่เอาเรื่องเอาเรื่อง นี่คนพันคนเนี่ยเข้าไปทำลายพิธีกรรมคนนะับเป็นล้นลานๆคนต้องคิดนี่ต้องคิดก็พระราชาพันร้อยเอ็ดคนเนี่จะต้องมีรูปน้องไม่น้อยกว่าสองสามร้อยคนต้องคิดดูแล้วกองทหารเขาระเจ้าจุนนนีอีกเท่าไหร่แ่ดูต่อไปว่าคนแค่พันคน จะไปโคเข้นคนที่มีกำลังมากกวา่าเขาจะกลัวแล้วไม่กลัวฟังต่อไปนะเมื่อทหารพันคนรับบัญชาญแล้วต่างก็ทำความเคารพมโหสถแยกกันไปเตรียมอาวุธนัดพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วจึงได้เดินทางออกจากกรุงมิถิลามุ่งไปสู่พระจุิยานข้าวเจ้าจุนนี เห็นสเวกชัดของพระราชาร้อยเอ็ดพนครยกขึ้นเป็นแถวเห็นหายสุราและของบริโภคตั้งอยู่เรียงรายจึงตรงเข้าไปบรรดาข้าอกการนี้ก็คุมอยู่ที่นั้นก็ห้ามตอนนี้อย่าเข้ามานะเขาจะเรี้ยงพระราชากันแต่วันดาทหารคนนั้นก็ไม่ยอมไม่ยอมให้หนาหานั้น หมายความทหารของเขาก็ไม่ยอมให้ทหารมโหสถเข้าไป้าเกิดเถียงทะเลาะกันมีการใหญ่ทหารพันคนก็โห่ร้องทุบตีหายสุราของบริโภคจนหาดีไม่ได้เสร็จแล้วก็ประกาศให้รู้ว่าพวกตนเป็นทหารของมโหสถบัณฑิตโอ้โหอาคนแล้วโพรนี่ท่านั้หลายจงทราบว่าเราคือทหารของมโหสถบัณฑิต ที่จะมาปราบปรามคนทุจริตคิดฆ่าพระราชาทั้งร้อยเอพรโอจงทราบว่าความประสงค์ของท่านมันไม่ใช่ความลับเพราเราอยู่ถึงกลุ่มนิสิลามานนครยังทราบความย,อยอ่อหย่อนของเจ้าเกวัตข้บพระเจ้าพรมนีเจจุลน,นีพรมทัตไหนแม่จึงไี่าพาต่างาพามา ต่างยกพภมมากำจัดคนผ่านขั้นด่านหยาบที่ไม่มีความซื่อสัตย์สื่ิตไร้รสัจธรรมของคนดีการที่ประกาศตนว่าเป็นมิมตรไมตรีสิ่งกะดแกันนั้นมันเป็นวิธีหลอกลวงเท่านั้นผู้เราเป็นทาหารของกรุงมิถิลามหานครมีมโหสถบัณฑิตเป็นจอมทัพเราทำงานเสร็จแล้วขอลากลับสวัสด,ดีเพื่อน แล้วเขาก็เดินพากันกลับและเวิลายรึ่งนาทีได้ความตามนางสียในตอนนี้ว่าเมื่อสอบความทราบถึงพระเจ้าจินน,นีธรรมทัตก็ทรงพิโรธโกรธมากที่ถูกทหารแห่งกรุงมิสิลามหานครมาทำลายพิธีของพระองค์แล้วก็ทำให้สุราที่เจี่ยววิทยาพิษประกอบไว้เสียไปหมด และการที่จะฆ่าพระราชาทั้งร้อยเอตนครก็ต้องเสียวิธีไปต้องเสียพิธีไปอลมบันดาลูกหลานทั้งหลายที่รักต่อแต่นั้นไปพระเจ้าจุนนีสมุทตจะทำเป็นเบรการใดต่อไปเอาไว้ฟังกับวันหน้านะเพราะว่าวันนี้มาหมดเวลาเสแล้วก็ต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาเต็มพุทธศาสนิกชนลนโลกหลานที่น่ารักทุกคนสวัสดี